วิธีเปิดตาที่3คนมีเครื่องหมายบนฝ่ามือ เมื่อผู้มีบุญต้องลงมาใช้กรรมเก่า คนมีเครื่องหมายบนฝ่ามือส่วนใหญ่เป็นผู้ที่มีบุญแต่ต้องลงมาใช้กรรมเก่าชีวิตนี้ลำบากเหลือหลายแต่ก็มีบารมีคือมีญาณหยั่งรู้ที่รอการกระตุ้นเพื่อให้เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์กับตนเอง จะใช้เพื่อสร้างบารมีหรือเป็นเข็มทิศชีวิตก็ย่อมได้แต่ส่วนใหญ่เก่งเรื่องคนอื่นร่วงตัวเองไม่ค่อยเก่งเพราะกรรมบังตาแต่ว่ามีตาที่3ก็ดีกว่าไม่มี ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำเราด้วย ท่านผู้ฟังครับมีความเชื่อกันมานานว่าร่างกายคนเรานั้นประกอบไปด้วยจักระรวม7แห่งตามกระดูกสันหลังล่างสุดขึ้นไปถึงกะโหลกศีรษะซึ่งมีจุดต่างๆดังนี้ 1. ฐานก้นกบ 2. ท้องน้อยเป็นการกระทำเกี่ยวกับน้ำในร่างกาย 3. ท้องกระทำเกี่ยวกับไฟความร้อนในร่างกาย 4. อกกระทำเกี่ยวกับลม 5. คอเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร 6. หน้าผากเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณชั้นสูงและ 7. กระหม่อมตรงกลางหัวของเราเป็นการเชื่อมโยงกับสวรรค์จิตวิญญาณชั้นสูง เรื่องเกี่ยวกับตาที่3นี้วิทยาศาสตร์เขากล่าวว่าอยู่ที่สมองส่วนกลางซึ่งเป็นที่ตั้งของจิตวิญญาณตาที่3นี้เป็นเสมือนเสาอากาศที่เสื่อมเข้าจักระที่7เข้าสู่เครื่องรับในร่างกายคน สังเกตง่ายๆเราคงจะเคยเห็นจานดาวเทียมก็จักระที่7ก็คือจานดาวเทียมตาที่3ของเราก็คือตัวรับสัญญาณหรือ receiver นั่นเอง ตาที่3นั้นไม่สามารถมองเห็นเหมือนกับตาปกติทั่วไป แต่ความสามารถสูงกว่านั่นคือมองเห็นมิติอื่นที่อยู่ไกลออกไป หรือการรู้จิตใจคู่สนทนาหรือเพียงแค่เดินผ่านถ้าฝึกฝนมากๆจะเป็นถึงผู้หยั่งรู้หรือถึงขั้นตรัสรู้ก็อาจเป็นไปได้ การฝึกฝนก็โดยการทำสมาธิในสถานที่ที่เงียบสงบที่อากาศบริสุทธิ์การฝึกฝนการฟังการดูในสถานที่ที่ปราศจากเสียงรบกวนหรือสถานที่ที่มีสนามแม่เหล็กเข้มข้นเช่นใต้สายไฟฟ้าแรงสูงเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เป็นเวลานาน เครื่องหมาย Mystic Cross หรือกากบาทลึกลับคือกากบาทระหว่างเส้นสมองกับเส้นจิตใต้เนินเสา Solomon Ring หรือเส้นแห่งปัญญาเป็นเส้นตรงแนวนอนใต้นิ้วชี้ เป็นพลังแห่งการช่วยเหลือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีพลังแห่งดวงดาวทั้งสองคอยเกื้อหนุนจิตวิญญาณการที่มีเครื่องหมายกากบาทที่กลางฝ่ามือแสดงว่าชาติปางก่อนนั้นได้เคยถือศีลปฏิบัติธรรมชั้นสูงมาแล้วสมองส่วนกลางจึงสามารถเชื่อมเข้าสู่สมองส่วนนอกได้โดยง่ายหรือเป็นผู้ที่เกิดมาจากสวรรค์พรหมผลแห่งการเชื่อมต่อของเซลล์สมองทั้งสองส่วนนี้ส่งผลให้เกิดพลังงานแห่งจิตวิญญาณที่สูงหรือพลังจิตชั้นสูง หากต้องการสามารถเชื่อมต่อเข้าไปในมิติอื่นได้โดยง่ายและถ้าพบพลังงานด้านลบก็จะสามารถปกป้องจิตวิญญาณของตนเองได้ตรงนี้สำคัญมาก แต่สำหรับผู้ที่ไม่มีเครื่องหมายกากบาทก็สามารถฝึกกันได้แต่ต้องเพียรพยายามกันอย่างหนักโดยเฉพาะเรื่องของการถือศีลการปฏิบัติธรรมต้องเน้นให้มากที่สุดทุกๆนาทีจิต วิธีเปิดตาที่3มีด้วยกัน2วิธีก็คือ วิธีแรกเป็นวิธีที่ใช้ได้ผลดีแต่จะมีอาการเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิด ส่วนวิธีที่2จะทำให้เราเปิดตาที่3โดยธรรมชาติได้ตลอดเวลา วิธีที่1เรียกว่า Visual Light คือการเปิดตาที่3โดยการจินตนาการ ให้หาสถานที่ที่สงบไม่มีสิ่งมารบกวนโดยอาจจะใช้เวลาก่อนนอนให้นั่งสมาธิในท่านั่งสบายๆสงบ หลับตาลงหายใจเข้าหายใจออกอย่างช้าๆรวบรวมกายจิตทั้งหลาย เพ่งสายตาไปบริเวณกึ่งกลางหน้าผากซึ่งเป็นบริเวณของดวงตาที่3แล้วจินตนาการว่าตาที่3ของเราค่อยๆเปิดขึ้นและตื่นขึ้นคุณก็จะมีความรู้สึกกดตึงบริเวณหน้าผาก ให้เพ่งไปเรื่อยๆ 5-10 นาทีจนกว่าจะมีความรู้สึกตึงๆบริเวณนั้น จึงถือว่าตาที่3นั่นเองได้เปิดขึ้นแล้ว เมื่อคุณทำด้วยวิธีนี้ดวงตาที่3ของคุณก็จะค่อยๆเปิดโดยคุณจะได้รับสัญญาณบางอย่าง คุณจะได้รับคำแนะนำและนิมิตสิ่งที่คุณต้องทำก็คือกล้าที่จะทำตามที่สัญชาตญาณบอก ถ้าทำแบบนี้พลังตาที่3ของคุณก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น วิธีที่2เป็นวิธีที่ยั่งยืนที่เกี่ยวข้องกับความรู้ความเข้าใจของมนุษย์ธรรมชาติของเรานั้นจะรับรู้และเข้าใจตามที่ธรรมชาติของตาของเรามองเห็นได้นั่นจึงเป็นข้อจำกัดของมนุษย์เราเอง แต่ถ้าเราสามารถมองเห็นได้มากขึ้นมากกว่าที่ตาธรรมดาของเราจะมองเห็นได้ ความรู้ความเข้าใจของเราก็จะมากขึ้น เมื่อได้รู้มากขึ้น ก็จะได้รับอิสระในการรับรู้ จะสามารถมองเห็นความเป็นธรรมดาหรือความจริงของโลกที่กำลังเกิดขึ้น เหมือนพระศิวะที่เปิดตาที่3แล้ว มองเห็นภาพการเผาไหม้ที่เกิดขึ้นที่ดวงตา นั่นเพราะตาที่3ของท่านกำลังเผาทุกสิ่งที่คิดว่าสำคัญสำหรับท่าน เผาอวิชชาหรือความไม่รู้ที่ติดตัวเราเอง ทุกสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นความจริง ไม่ว่าจะเป็นความคิดอารมณ์ ทรัพย์สมบัติ ความสัมพันธ์ต่างๆ อัตตาตัวตน ตาที่3จะเผาทิ้งทั้งหมด วิธีนี้พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ คุณต้องทำการกำจัดอวิชชา ความหวง ความหลงผิดต่างๆให้หมดสิ้น ทำลายความเชื่อและอัตถาตัวตน อัตตาตัวตนของตนเอง และดวงตาที่3ก็จะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ วิธีนี้เป็นวิธีที่ยั่งยืนกว่าวิธีอื่นๆ ไม่มีอาการเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเหมือนวิธีแรก และอาจจะยุ่งยากสำหรับบางคน ท่านผู้ฟังครับ ถ้าเมื่อไรก็ตาม เมื่อคุณใช้วิธีนี้ เมื่อดวงตาที่3ของคุณเปิดขึ้น คุณก็จะมองเห็นโลกที่เปลี่ยนไป เต็มไปด้วยภาพลวงตา อัตตาตัวตนต่างๆ ที่ของปลอมที่ส่งต่อๆกันมา นั่นคือสาเหตุที่ทำให้เราทุกข์ใจได้ตลอดเวลา และความหลงผิดเหล่านั้นจะไม่ได้กลับมาครอบงำเราอีกต่อไป เราก็จะมีชีวิตที่เป็นอิสระอย่างแท้จริง ที่เหลือก็ทำตามสัญชาตญาณของเรา ตัวตนที่แท้จริงของเราบอกนั่นเอง แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าดวงตาที่3ของเรานั้นได้เปิดขึ้นแล้ว ซึ่งก็จะมีอาการดังต่อไปนี้ อาการที่1จะมีอาการรู้สึกตึงๆบริเวณขมับรอบๆดวงตา อาการนี้จะลดลงเมื่อเวลาผ่านไป อาการที่2จะมีการรับรู้ที่มากขึ้นไวต่อแสงต่อเสียงมากขึ้น อาการที่3จะได้ยินเสียงในหู อาการที่4จะเห็นสิ่งรอบๆตัวตน อาการที่5จะมีอาการปวดหัว อาการที่6จะเกิดนิมิตขณะทำสมาธิ อาการที่7จะมีความอย่างรู้ล่วงหน้า มีญาณอย่างรู้มากขึ้น มองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น อาการที่8มีมุมมองโลกที่แตกต่างไปจากเดิม เข้าใจเรื่องจักรวาลและจิตวิญญาณมากขึ้น อาการที่9จะรู้สึกถึงการเชื่อมโยงกับสิ่งต่างๆ เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ท่านผู้ฟังครับ คนส่วนใหญ่ที่มีสัญลักษณ์กากบาท สัญลักษณ์พิเศษต่างๆ เหล่านี้บนฝ่ามือนั้น จะมีประสบการณ์การเฉียดตายมาตั้งแต่เด็ก บางคนก็ประสบอุบัติเหตุ บางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย บางคนบ้านไฟไหม้ บางคนจมน้ำ แต่สิ่งต่างๆ เหล่านี้ก็สามารถทำให้เขานั้นรอดตายขึ้นมาได้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็จะทำให้ตาที่3ของเขานั้นเปิดขึ้น หรือเขามีสัมผัสที่6ที่มองเห็นเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น บางคนไม่ได้เปิดตาที่3ไม่ได้เห็นวิญญาณอะไร แต่เมื่อสังหรณ์อะไรแล้วก็จะเกิดขึ้น บางคนก็ฝันเห็นเหตุการณ์มันก็จะเกิดขึ้น หรือว่าเวลาไปคุยกับใครเตือนใครมันก็จะตรง แต่สำหรับกับตัวเองแล้วมันบอกไม่ได้ มันไม่ตรง ใช้กับตัวเองไม่ได้ผล การเปิดของดวงตาที่3นั้นไม่ใช่ว่าเราจะไปเห็นผีเห็นอะไรอย่างเดียว แต่การเปิดของดวงตาที่3นั้นจะเป็นการเปิดที่ทำให้เรามีลางสังหรณ์ มีความรู้สึกที่คนอื่นไม่มี เห็นอะไรที่คนอื่นไม่เห็น รู้อะไรที่คนอื่นไม่รู้ การเปิดของดวงตาที่3นั้นจะทำให้เรามองเห็นกฎความเป็นไปของธรรมชาติอย่างแท้จริง เข้าใจในสัจธรรมของชีวิตที่เกิดขึ้น เข้าใจถึงอัตตาตัวตนของเราที่เกิดขึ้น เข้าใจการที่เราจะบังคับอัตตาของตัวเราไม่ให้ไปทำอันตรายทำความเดือดร้อนให้ใคร ถ้าดวงตาที่3ของเราที่เปิดขึ้น สามารถเผากิเลสในใจ เผาอัตตาความถือตน ความเป็นอีโก้ของเราให้หมดไปได้แล้ว สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้การเปิดของดวงตาที่3นั้นเป็นประโยชน์สำหรับตัวเรา เป็นประโยชน์ต่อตัวเราเอง และก็เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนฝูงที่ทำงาน ญาติมิตรสหายที่อยู่ล้อมรอบตัวเรา สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ